สวัสดีท่านผู้ชม <laughs> ทุกท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ ukkgamer Channel นะครับแล้ววันนี้เราก็อยู่กันใน deeeer Simulator กันอีกแล้วนะครับผมซึ่งวันนี้เราจะไปโลกอนาคตกันนั่นเองนะครับผมไปโหน โหน ตุ้ม <laughs> มาไปตุ้ม เออระเบิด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  เราจะไปโลกอนาคตกันนะครับผมซึ่งโลกอนาคตอยู่ที่นี่เลยนะครับผมหอคอยโตเกียวทาวเวอร์หรือเปล่านี่มาอยู่นี่นะอยู่เฉยๆนะครับอยู่เฉยๆนะอยู่เฉยๆนะเฮ้ยอยู่นิ่งๆนะครับโอเคโอเคจะไปเรื่อยโอเคอยู่ตรงนี้นะอยู่ตรงนี้นะเอออย่าขยับห้ามขยับเด็ดขาดครับไปเลยเหยียบ เหยียบ โอเค เปิดประตูสู่มิติโลกอนาคต โอ้โหเพลงจีนซะด้วยเอ้ยเพลงญี่ปุ่น ไป มาแล้วครับผมประตูมิตินะฮะโอเคเดี๋ยวเราจะเข้าไปพร้อมกันเลยนะครับผมอันนี้ผมไม่เคยเข้าเลยนะฮะแค่รู้วิธีเข้านะครับไปกันที่โลกอนาคตกันเลยนะครับผม โอเคมาถึงแล้วโอ้ my god นี่มันโตเกียวที่ใฝ่ฝันโอ้โหเมืองอะไรวะเนี่ยอุ้ยมีตู้เพลงด้วยสวัสดีครับ ขอตู้เพลง เฮ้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 สวัสดีเจว่าไงเจว่าไงเจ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 เออเออโอเค สบายหูขึ้นเยอะ rocket โอ้โหอะไรเนี่ยโอ้ยอะไรเนี่ยอันนี้อันนี้ปืนอะไรวะเนี่ยโอ้โห ติดหลังอย่างนี้เลยเหรอเฮ้ยปืนโลกอนาคตโอ้ my god เฮ้ยทำไมมันโหดจังเฮ้ยมีมอไซค์มอไซค์มอไซค์ขอขับหน่อยมอไซค์เป็นแงนเอ้ยมีท่าขึ้นด้วย ไอ้หยา โอ้โห เอาตัวเป็นมอไซค์โอ้มาอย่างเท่ไปบึนบืนบึนแรงมากแรงมากแรงมาก ชนชนชน เละเละ ยังไงยังไงเฮ้ยเออเละไปเลยไปเลยระเบิดระเบิดระเบิดตุ้มโอ้ยเราเราปล่อยจะเอ้ยเฮ้ย ที่นี่ยังจะมีสถานีตำรวจอีกอะอย่าบอกนะว่าแกะอีกแล้วอะเฮ้ย โอ้ พี่มาเป็นกล้ามเลย เฮ้ย Electric Sheep โอ้โหแกะมาไงครับโอ้โหวิ่งมาเร็วมากวิ่งมาเร็วมากโอ้ยลอยได้ด้วยเยอะแยะโอ้โหมันปล่อยแกะมันปล่อยแกะยิงไปเลยยิงไปเลยตายอย่าพึ่งโอ้โหแกะลอยได้แกะลอยได้ไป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 ตายเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยโอ้โหนึกว่าจะเท่ซะที่ไหนได้หุ่นดีเรียกนะพี่นะ แล้วอะไรเดี๋ยวมีหางด้วยเหรอเนี่ยวัวโลกอนาคตจะไปทำได้อย่างนั้นเหรอครับป้า เฮ้ยเฮ้ยหน้าเปลี่ยนด้วยหน้าเปลี่ยนด้วยมีเสียงร้อง ไหนเรายิงดิเฮ้ยหน้ามันเปลี่ยนหน้ามันเปลี่ยนหน้ามันเปลี่ยนเฮ้ยเฮ้ยจะไปกลายเป็นจูออนจะโดนลอยได้วัววัวไปไหนมาดิ มาดิไปไหน มาดิก่อนฮัลโหล เอา มันยังไงครับพี่อุ้ยมีหมีโคล่าด้วย ยิงดิ
Run.
เฮ้ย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 มันมีลำแสงอ้าเฮ้ยอย่าอย่าอย่าใจเย็นใจเย็นใจเย็นจวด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 วิ่งเลยวิ่งเลยโอ้โหโอ้โหโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยว้ายโอ้ยมันตามมันตามเดี๋ยวโอ้ยมันตามมันบินตามมาด้วยโอ้ my god เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็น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 โอ้ยเราเหือ เฮ้ยเฮ้ยบินได้ด้วยโอ้ my god ไหนไหนมันอยู่ไหนอยู่นี่ใช่ไหมหมีโคล่าเก่งนักเหรอเฮ้ยคนบินบินบินหนีบินหนีอย่าอย่าโอ้โหโอ้โหเดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็นลงไปโอ้เหือ เฮ้ยเฮ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้วมาเฮ้ยอันนี้อันนี้มาเป็นรถแน่นอน โอ้ยเฮ้ย เฮ้ยหมี เฮ้ย เฮ้ย Transformer เฉยเลย polar bear เอ็ม เค สอง oh my god พี่หมีมา Transformer แล้วยังไงครับผมไม่เคยกลัวนี่ผม Transformer เลยโอ้โหโอ้โหโอ้โหใจเย็นใจเย็นใจเย็นเฮ้ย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 มาสองตัวมาสองตัวแล้ว Transformer ไปไหนนี่แหละ Transformer โอ้โหโอ้โหโอ้โหพี่หมีพี่หมีใจเย็นพี่หมีเฮ้ยทำไมพี่หมีพี่หมีพี่หมีเอาเอา เอา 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 เอาทำไมพี่หมีกระจอก <laughs> พี่หมีได้แค่นี้เหรอพี่หมีโอ้ยใจเย็นใจเย็นยังไงอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งอีกตัวเรียบร้อยครับโอ้โห มามาไหนอยากเห็นชมหน้าเหลือเกิน ไปไปอุ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วท่านผู้ชม มาแล้วครับตำรวจตัวที่สาม ยังไงออกจากหลุมมาแล้วเฮ้ยพี่ตาย โอ้โห <laughs> อย่าบอกนะว่าตัวนี้ ฮิปโปได้นะ เฮ้ย ฮิปโปโอ้โหฮิปโปขาเหล็ก oh my god พี่น่ากลัวนะเก่งขามาก เมาวอลเกอร์ อะไรวะในเกมนี้มันกล่าวจัง โอเคมาเลยไหนมันออกจากปากมายิงนะฮิปโปพี่ฮิปโปอยู่ไหนครับคุณเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอเคกันใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอ้ยมามาเป็นดงมาเป็นดงใจเย็นครับแหลกแหลกแหลกจัดการพี่ตายก่อนจัดการพี่ตายก่อนโอ้โหโอ้โหโอ้โหใจเย็นใจเย็นครับใจเย็นครับยังไงยิงนัวมากนัวมากตอนนี้โอ้ยพี่ตายพี่ตายพี่ตายตายพี่ตายตายโอ้ยพี่ตายกากจังเลยอะอะโอ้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 โหใจเย็นใจเย็นใจเย็นเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยเออเอาดิเอาดิเรียบร้อยครับผมโอ้โหคือแบบกระจอกกระจอกอะครับ มามาอยากรู้ดีว่าระดับ A มันจะเป็นยังไงนะครับผมอยากรู้มากเลยตอนนี้ เอ้ยนี่ไงมาแล้ว อย่าบอกนะว่า หมาอีกแหละ หมาอีกแล้วเหรอ ไม่เอาเฮ้ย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  ประตูมิติท่านผู้ชมโอ้ my god เฮ้ย เราจะเข้าไปในสามสองหนึ่งไปเลยอ้าวยัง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 โอเคไปเรียบร้อยมาแล้วครับมาแล้วครับผมเฮ้ยนี่ไงโอ้ my god มาในห้องขาวนะครับเอ้ยเดี๋ยวเรามาตัวเปล่าอย่างนี้เลยเหรอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจอร่างคู่ขนานครับเอ้ยใส่ปิดตาซะด้วย จะได้ไม่รู้ว่าเป็นใคร Future Self อ๋อเป็นตัวเราในอนาคตครับโอ้โหเดินโค้งมาเลยเอ้ยนึกว่ากลัวเหรอฮะนึกว่ากลัวมันครับมาต่อยมามาล่ะเอ้ยมันมีปืนมันมีปืนเฮ้ยเออมาดิขอปืนหน่อยขอปืนหน่อยขอบคุณครับขอบคุณครับอุ้ยมัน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 ยืดมันยืดคอมันยืดคออย่าพึ่งอย่าพึ่งเอ้ยมียิมพลาสติกมีพลาสติกเฮ้ยขอขอดาบขอดาบขอดาบมามาได้ดาบแล้วดาบ saber อย่าอย่าอย่าตื้อดื้อดื้อตื้อดื้อดื้อเอาไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ตื้อดื้อดื้อดื้อตื้อแต่มันแฮร์รี่พอตเตอร์อะไรอยู่ Star Wars วะคุณผู้ชมอ๋อตื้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 อนั่นมัน Warner Warner ไอ้นั่นมันนั่นมัน Universal มันยังไงวะ Star Wars เนี่ยท่านผู้ชมโอ้ยมาร่างมืด oh my god เฮ้ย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 กวางร่างมืดมันแยกร่างมาขอดาบขอดาบขอดาบดาบ saber อย่าอย่าอย่า Star Wars พี่เคยดูเปล่าตีนี่นี่ตัวไหม้ไปเลยตัวเผาตัวเผาเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้เหือยังไงครับร่างมืดเหรอครับร่างมืดก็มาเลยครับไม่กลัวครับเอาร่างมืดก่อนเลยเอาร่างมืดก่อนโอ้ยมันยืดคอมาดิมาดิเออนึกว่าร่างดำแล้วเท่เหรอมาดิเออเอาดิเอ้ยยายอุ้ยอุ้ยคาตานะคาตานะโอ้ยปาดวาลีก็มาเลือดจะหมดท่านผู้ชมขอปืนขอปืนขอปืนแล้วไปแล้วครับไปแล้วเหือโอเคครับผมงั้นไว้ต่อ part หน้าแล้วกันนะตอนนี้เหนื่อยแล้ว จัดการไม่ได้ทีโอเคครับเดี๋ยว part หน้าเดี๋ยวเรามาจัดการกันนะครับผมอย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับผมโอเคครับผมวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกด like and subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบายไว้เจอ part หน้านะจ๊ะบ๊ายบายจ้ะ